เอ่อหลายคนน่าจะมองว่าแบรนด์โอ๋กระจู๋นี่คือแบบเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการร้านอาหารสุขภาพที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสะดุดเลยนะครับเติบโตมาตลอด
ใช่ค่ะ ภาพลักษณ์เขาแข็งแกร่งมากจริง ๆ
แต่ว่าในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย ยักษ์ใหญ่ตนนี้กลับมีอาการสะดุดให้เห็นแบบชัดเจนมาก วันนี้เรามีเอกสารคำอธิบายและวิเคราะห์ของฝ่ายจัดการอยู่ในมือ
ก็เหมือนกับรายงานชันสูตรทางการเงินเลยนะคะ
ใช่เลย เราจะมาเจาะลึกกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นการโจมตีจากปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจ หรือว่าเป็นอาการป่วยจากข้างในกันแน่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ยาที่พวกเขากำลังใช้อยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสาขาใหม่ๆ หรือจับมือกับแบรนด์ในตำนาน มันเป็นยาที่ถูกกับโรคจริงหรือเปล่า
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเอกสารนี้มันให้มุมมองจากข้างในจริง ๆ เหมือนเราได้แอบเข้าไปนั่งฟังในห้องประชุมวางแผนกลยุทธ์ของบริษัทเลย
ครับผม
ทำให้เราเห็นว่าผู้บริหารมองปัญหาและทางออกของตัวเองยังไง ซึ่งบางทีอาจจะไม่เหมือนกับที่คนนอกมองกันก็ได้
งั้นเรามาเริ่มผ่าตัดกันเลยดีกว่าครับ เอาตัวเลขที่เหมือนเป็นอาการแรกสุดก่อนเลย ยอดขายในไตรมาส สี่ ปี หกแปด อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า
ฟังดูอาจจะเหมือนไม่เยอะนะคะ
แต่สำหรับบริษัทที่เคยโตตลอด มันก็น่าตกใจอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่ทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ ถ้าเราถอยออกมาดูภาพทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย รายได้รวมกลับโตขึ้นทั้ง สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เอาเลยครับ
ค่ะ มันเหมือนกับคนที่วิ่งมาดีๆ ตลอดทาง แล้วอยู่ดีๆ ก็มาสะดุดล้มหน้าคว่ำในช่วงร้อยเมตรสุดท้าย คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วง สาม เดือนท้ายของปีกันแน่
แล้วตัวเลขที่ช็อกยิ่งกว่ายอดขาย ก็คือบรรทัดสุดท้ายเลยครับ จากที่เคยกำไรเกือบ สี่สิบ ล้านในไตรมาสเดียวกันของปีก่อน
พลิกมาเป็นขาดทุนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปีนี้กลายเป็นติดลบไป สามสิบสี่จุดสาม ล้านบาทแทน คือถ้าคิดเลขกลมๆ เงินหายไปจากระบบกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทเลยนะ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ในเอกสารเขาก็อธิบายอยู่นะคะว่ามีค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนหนึ่ง สิบเจ็ด ล้านบาท ที่เกี่ยวกับการย้ายครัวกลางแห่งใหม่ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นครั้งเดียวไม่ได้เกิดประจำ
อ๋อโอเค
แต่ประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ต่อให้เราเอาก้อนนี้ออกนะ บริษัทยังขาดทุนอยู่ สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทอยู่ดี
อือหือ
แปลว่าปัญหามันใหญ่และลึกกว่าแค่ค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนนี้แน่นอนค่ะ
โอเค ชัดเจนว่ามีปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี แล้วในเอกสารบอกไหมครับว่าสาเหตุที่แท้จริงของอาการทั้งหมดนี้มันคืออะไร ทำไมเรือที่เคยแล่นฉิวลำนี้ถึงเริ่มมีน้ำเข้าได้ขนาดนี้
เขาให้เหตุผลหลักๆ ไว้ สาม ข้อค่ะ คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน การแข่งขันดุเดือดขึ้น แล้วก็กำลังซื้อคนลดลง
อืม ก็เป็นเหตุผลคลาสสิกที่ฟังดูสมเหตุสมผล
ใช่ค่ะ แต่ตัวเลขที่น่ากลัวที่สุดที่ซ่อนอยู่ในเอกสาร แล้วก็บอกอาการได้ชัดที่สุดคือ อัตราการเติบโตของยอดขายสาขาเดิม หรือที่เรียกกันว่า same store sales growth ของแบรนด์โอ๋กระจู๋โดยเฉพาะ
เดี๋ยวนะครับ ตัวเลขนั้นมันเท่าไหร่ครับ
ติดลบ ยี่สิบ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เลิกเข้าร้านไปเกือบหนึ่งในสามเลยนะ
ใช่ค่ะ คือมันดิ่งลงแรงมาก
แล้วผู้บริหารบอกเหรอครับว่า นี่เป็นเพราะเศรษฐกิจกับการแข่งขันแค่นั้นเองเหรอ
นั่นคือคำอธิบายอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ตัวเลขที่ดิ่งลงแรงขนาดนี้ มันชวนให้เราต้องตั้งคำถามที่ลึกลงไปอีก มันเป็นคำถามพื้นฐานเลยว่า หรือว่าคุณค่าหลักที่โอกระจูเคยเสนอให้ลูกค้า นั่นก็คืออาหารสุขภาพจานใหญ่ยักษ์ในราคาพรีเมียมเนี่ย มันเริ่มไม่ตอบโจทย์ในยุคที่ทุกคนต้องรัดเข็มขัดกันมากขึ้นหรือเปล่า
น่าคิดมากครับ คือมันอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอก แต่เป็นปัญหาที่ตัวโมเดลธุรกิจหลักของเขาเลย ที่กำลังโดนทดสอบอย่างหนัก แล้วในแง่ต้นทุนล่ะครับ มันมีอะไรบ่งชี้อีกไหม
มีค่ะ ชัดเจนมากด้วย ในส่วนของกำไรขั้นต้น อัตราส่วนมันลดลงจาก สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งอาจจะฟังดูไม่เยอะ แต่ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ สมมุติว่าทุกๆ หนึ่งร้อย บาทที่โอกระจูขายสลัดได้ เมื่อก่อนเขาจะเหลือเงินเกือบ สี่สิบสี่ บาทไว้จ่ายค่าเช่า ค่าการตลาดและเป็นกำไร แต่ตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบ บาท เงินหายไป สี่ บาท ซึ่งไอ้ สี่ บาทนี่แหละ พอคูณกับสลัดหลายล้านจานที่ขายไป มันคือรูรั่วขนาดใหญ่บนเรือเลยค่ะ
แล้วรูรั่วนี้มาจากไหนครับ
มาจากสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนคงที่ โดยเฉพาะค่าจ้างพนักงานค่ะ ลองคิดดูว่าไม่ว่าร้านจะขายได้ ห้าสิบ จาน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ จานต่อชั่วโมง เราก็ยังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานเท่าเดิม
อ๋อ เข้าใจเลย
พอดีว่าไตรมาสนี้ยอดขายมันตกต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะ ไอ้ต้นทุนคงที่ตรงนี้แหละที่มันกลับมากัดกินกำไรอย่างรวดเร็ว
เข้าใจเลยครับ แล้วมันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ เพราะผมเห็นอีกตัวเลขที่พุ่งสวนทางขึ้นมาคือ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร สัดส่วนมันพุ่งจาก สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
คือในขณะที่กำไรจากการขายของลดลง แต่ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานกลับบานปลายขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขัดแย้งและน่าสนใจมาก ๆ เพราะในไตรมาสเดียวกันกับที่ผลประกอบการแย่ลงขนาดนี้ บริษัทไม่ได้ประหยัดเหลือหยุดนิ่งเลย แต่กลับเร่งเครื่องเดินหน้าขยายธุรกิจเต็มที่
นี่แหละครับคือประเด็นที่ผมว่ามันดูบ้ามากๆ คือร้านเก่าตัวเองก็กำลังแย่หนักกำไรก็ไม่มี แต่ในไตรมาสเดียวกันกลับไปเปิดสาขาใหม่เพิ่ม ทั้งโอกระจูโอจูสแล้วยังไปเปิดแบรนด์ใหม่อย่างโจวิงอีก สาม สาขา
มันดูสวนทางกันหมดเลยเนาะ
มองจากข้างนอกมันเหมือนการพยายามเทน้ำใส่ถังที่รั่วอยู่เลยนะ เขาเดิมพันอะไรอยู่กันแน่ครับเนี่ย
มันคือการเดิมพันที่ใหญ่มากค่ะ ถ้ามองในแง่กลยุทธ์นะ การขยายสาขาครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การเปิดเพิ่มแบบเดิมๆ แต่มันมีความพยายามที่จะหาน่านน้ำใหม่ๆ ซ่อนอยู่
ยังไงครับ
อย่างการไปจับมือกับ โอ อาร์ เปิดสาขาแรกในปั๊ม พี ที ที Station ที่วิภาวดี หกสิบสอง เนี่ย ไม่ใช่แค่การหาลูกค้าเพิ่ม แต่เป็นการกระโจนเข้าไปในโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Mobility Hub
Mobility Hub
ก็คือการเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เป็นนักเดินทาง เน้นคอนเซปต์ fast casual serve ที่ต้องเร็ว สะดวก ซึ่งมันต่างจากภาพจำของโอกระจูที่ต้องนั่งกินในห้างแบบสบายๆ โดยสิ้นเชิงเลย
อ๋อ เหมือนพยายามหาทางรอดด้วยการสร้างธุรกิจใหม่ไปเลย แต่ในขณะเดียวกันเขาทำอะไรกับธุรกิจเก่าที่กำลังเลือดไหลอยู่บ้างครับ
โอ้โห เขาทำทุกอย่างเลยค่ะ เรียกว่าสาดกระสุนการตลาดแบบไม่ยั้งเลยในไตรมาสสี่ที่ผ่านมา มีตั้งแต่เมนูเจ อิ่มกาย อิ่มใจในวิถีที่งดงาม มีโปรโมชั่นเฉพาะสำหรับสมาชิกบัตร ไปจนถึงแคมเปญใหญ่
ผมเห็นอยู่เหมือนกัน มีแคมเปญ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ซื้อจานที่ สอง ราคา สิบเอ็ด บาท แล้วก็มีเซตเมนูส่งท้ายปี The Joy of Healthiness ที่มีเมนูพรีเมียมใหม่ๆเข้ามา แล้วยังจะเปิดตัวเมนูใหม่อีก สิบสอง รายการที่ราคาถูกลงด้วย
ๆ ใช่ค่ะ
คือมันดูสเปะสปะไปหมดเลยนะ ทั้งลดราคา ทั้งออกของแพง
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ดิฉันมองว่ามันไม่ใช่แค่แผนการตลาด แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของวิกฤตตัวตนหรือ identity crisis เล็กๆ ของแบรนด์เลยก็ได้ คือการที่ยอดขายสาขาเดิมคุณตกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันแปลว่าลูกค้ากลุ่มหลักของคุณกำลังหนีหายไป หรือไม่ก็ใช้เงินน้อยลงมากๆ
อืม
การที่บริษัทสาดทั้งสเต็กเนื้อ Black Angus ราคาแพงกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด บาทออกมาพร้อมๆกัน มันคือความพยายามแบบสิ้นหวังที่จะดูว่าอะไรจะ work
หาทางไปต่อไม่ถูก
ประเด็นที่น่าขบคิดคือ หรือว่าตอนนี้บริษัทเองก็ไม่แน่ใจแล้วว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ลูกค้าตัวจริงของเขาคือใครกันแน่
เป็นไปได้ว่าเขากำลังพยายามจะเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน ซึ่งเสี่ยงมากที่จะไม่เป็นอะไรเลยสักอย่าง แล้วไอ้กลยุทธ์ที่ไปจับมือกับแบรนด์เก่าแก่อย่างเต้าหู้ต้ามู่หรือไอศครีมละมุดร้อยปีล่ะครับ อันนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง
อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ คือดิฉันเข้าใจเลยถ้ามองจากมุมลูกค้าแล้ว อาจจะตั้งคำถามว่า แล้วไง
ใช่เลยครับ
ราคาและความสะดวกมากกว่ากัน
ใช่เลย มันอาจจะฟังดูดีในห้องประชุม แต่มีผลกับลูกค้าจริง ๆ แค่ไหนกัน
แต่ถ้ามองในมุมกลยุทธ์นะคะ นี่คือการสร้างป้อมปราการให้กับแบรนด์ค่ะ
ป้องประการ
ในตลาดที่การแข่งขันสูง และมีคนพร้อมจะตัดราคาเราตลอดเวลา เรื่องราวและความน่าเชื่อถือคือสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ยากที่สุด การไปจับมือกับแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์แบบนี้ คือการตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าวัตถุดิบของเรามันของจริงนะ มันมีที่มาที่ไปนะ ซึ่งทำให้คู่แข่งที่จะมาสู้ด้วยราคาอย่างเดียวทำได้ยากขึ้น
อ๋อ
มันคือการเล่นเกมยาวเพื่อสร้างคุณค่าให้แบรนด์ในระยะยาว แม้ในระยะสั้นอาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นยอดขายทันทีทันใดก็ตาม
โอเค พอเข้าใจภาพรวมกลยุทธ์แล้วครับ ทั้งพยายามหาแหล่งรายได้ใหม่ ทั้งอัดการตลาดกับธุรกิจเก่าเพื่อหยุดเลือดที่ไหลออก คำถามคือ บริษัทมีเงินทุนหนาพอที่จะทำสงครามหลายด้านพร้อมกันแบบนี้แหละครับ สุขภาพทางการเงินโดยรวมของเขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะถ้าดูเผินๆที่สินทรัพย์รวมลดลงไป เก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะดูน่าเป็นห่วง
ครับ
แต่พอเจาะลึกลงไปแล้วกลับเห็นภาพที่ต่างออกไปค่ะ สินทรัพย์ที่ลดลงเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากการที่บริษัทเอาเงินสดไปทำสองอย่างที่สำคัญมาก คือ หนึ่ง เอาไปจ่ายคืนหนี้เงินกู้ระยะยาวก้อนใหญ่ถึง สองร้อยสิบหก ล้านบาท
โอ้โห
และ สอง คือเอาไปจ่ายเงินปันผลอีก เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท
แปลว่าเอาเงินไปใช้หนี้สินะครับ
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจกว่าคือ ในขณะเดียวกันหนี้สินรวมของบริษัทลดลงไปถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมากกว่าสินทรัพย์ที่ลดลงเสียอีก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากนะคะ มันบอกเราว่าถึงแม้กำไรในไตรมาสนี้จะแย่ แต่บริษัทกำลังบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบมาก พวกเขากำลังลดภาระหนี้สิน เหมือนเป็นการพยายามทำให้เรือแข็งแรงขึ้น ลดน้ำหนักที่ไม่จำเป็นออก เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับพายุลูกหน้าที่อาจจะใหญ่กว่านี้ในอนาคต
ถ้าให้สรุปภาพทั้งหมด ไตรมาส สี่ ปี หกแปด ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่โอกระจูเจอมรสุมลูกใหญ่จริง ๆ ทั้งยอดขาย กำไร ดิ่งลงหมด เพราะเศรษฐกิจและการแข่งขันที่เปลี่ยนไป
เห็นว่าเขาไม่ได้นั่งเฉย ๆ เลย แต่ลุกขึ้นมาสู้แบบรอบทิศทางมาก ทั้งการขยายสาขารูปแบบใหม่เพื่อหาลูกค้ากลุ่มใหม่ การทำแคมเปญการตลาดที่พยายามจะจับลูกค้า ทุกกลุ่มตั้งแต่คนเน้นคุ้มค่ายันคนชอบของพรีเมียม การสร้างเรื่องราวให้แบรนด์เพื่อสร้างความแตกต่าง และในขณะเดียวกันก็จัดการหลังบ้าน ปรับโครงสร้างหนี้ให้แข็งแรงขึ้น
เหมือนการเป็นเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆสำหรับการสนทนาของเราในวันนี้ ในเอกสารนี้บอกชัดเจนว่า บริษัทกำลังเตรียมแผนการตลาดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อปรับตัว
อืม
คำถามที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือ กลยุทธ์ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งการตลาดที่ดุดัน การสร้างแบรนด์ผ่านเรื่องราว มันจะเพียงพอที่จะดึงลูกค้าเก่ากลับมา และพลิกฟื้นยอดขายสาขาเดิมที่ติดลบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้จริงหรือไม่ ในภาวะที่กระเป๋าเงินของผู้คนยังคงเปราะบาง หรือสุดท้ายแล้ว นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า บริษัทจำเป็นต้องกลับมาทบทวน โมเดลธุรกิจ และโครงสร้างราคาของตัวเองครั้งใหญ่ เพื่อจะกลับมาเติบโตได้อย่างยั่งยืนอีกครั้ง นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ที่สุดที่โอ้กะจู๋ต้องหาคำตอบให้ได้ในปีที่จะถึงนี้ค่ะ